บรรยากาศยุคเขาช่องตะโกครับทุกคนนี่คือจุดพักรถเขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวมีการเตรียมตัวนะครับรถเครนสระแก้วมาแล้วนะฮะมื้อนี้จะมีการเก็บกู้รถที่เกิดอุบัติเหตุแบบใดอย่าเพิ่งออกมา โอเคเพจตะโกนิวกำลังสำรวจเส้นทางอ่าทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะครับมุ่งหน้าขึ้นไปเขตจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ผมถ่ายคลิปนะวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดเดี๋ยวจะมีการปิดถนนเพื่อเก็บกู้รถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่จุดใดนั่นนะทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ้ง อ่าข้างหน้าทุกคนข้างหน้าข้างหน้าจุดนี้เลยนะฮะแจ้งเพื่อทราบครับผมนี่นี่ นี่แจ้งเพื่อทราบครับผมจุดที่เกิดอุบัติเหตุ เป็นพี่ใหญ่ตกล่องถนนอ่านี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ เออนะแจ้งเพื่อทราบเดี๋ยวจะมีการเก็บกู้แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ้งอีกเทียนึงเป็นคลิปสั้นๆเพื่อให้พี่น้องได้ติดตามรับชมครับผม